สวัสดีครับ Do It Your Science มาแล้วนะครับผมรายการที่จะพาทุกท่านมาสนุกสนานสุดสร้างสรรค์กับเรื่องวิทย์วิทย์ที่คิดทำได้ครับ เราจะพาทุกคนไปประดิษฐ์ ไปทำอาหาร ไปใช้จินตนาการขีดเส้นลงสีกับงานศิลปะ และอื่นอีกมากมายเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับพบกับผมเต้อภินันท์เปลี่ยนจันทร์นะครับ และวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาพบกับแขกรับเชิญของเราครับถ้าพร้อมแล้วก็ขอต้อนรับพี่เดซี่ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะพี่เต้ สวัสดีค่ะน้อง
ครับผมและนี่ก็คือแขกรับเชิญของเรานะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นให้แนะนำตัวกับผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงครับ
ๆ ก็สวัสดีค่ะ ชื่อเดซี่นะคะนภัสมาลาธรรม เป็นนักวิชาการอยู่พิพิธภัณฑ์พระราม 9ค่ะ
แล้ววันนี้พี่เดซี่จะพาผมแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยมาประดิษฐ์มาทำอะไรกันครับ
เราก็จะแปลงร่างขยะค่ะ จากขยะเป็นผลงานศิลปะนั่นเอง
จากขยะเนี่ยนะครับ เอามาทำเป็นผลงานศิลปะเอามาทำเป็นของเล่นได้ด้วย เอ๊ะแล้วแบบนี้มันจะไม่สกปรกหรอครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเรื่องของเชื้อโรคต่างๆเนี่ยนะครับเราก็น่าเป็นห่วงต้องมีความเข้มงวดกันมากๆเลยนะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะพี่เต้การทำงานกับขยะหรือของเหลือใช้เนี่ยมันจะมีความเสี่ยงอยู่เสมอ สิ่งที่เราต้องทำเป็นกิจเป็นลักษณะนะคะก็คือล้างมือ ด้วยน้ำและสบู่ 20 วินาที ถูให้ทั่ว ทั้งบอกว่าทุกครบทุกนิ้วและฝ่ามือหลังมือ ถ้าไม่มีอ่างล้างมืออยู่ใกล้ตัวนะคะ ก็สามารถใช้แอลกอฮอล์ได้เหมือนกัน
โอเคครับ ก็จะต้องปฏิบัติตามอย่างที่พี่เดซี่บอกอย่างเคร่งครัดเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรานั่นเองนะครับ และไหนๆวันนี้พี่เดซี่ก็มาแล้วเนี่ยนะครับ อยากจะให้พี่เดซี่เนี่ยช่วยเล่าเรื่องเกี่ยวกับหลักการการจัดการกับขยะภายในบ้านนะครับ พี่ว่าสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับผมและทำเสร็จแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงครับ
ก็เรื่องของการจัดการขยะนะครับมันเป็นปัญหาที่ระดับโลกกันเลยทีเดียว ระดับนอกโลกด้วยซ้ำไปเพราะว่า รอบบรรยากาศของโลกเนี่ยก็มีขยะเช่นกัน เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยผลิตขยะมากมายในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นระดับอุตสาหกรรมหรือว่าระดับครัวเรือนค่ะ สิ่งที่ต้องทำเนี่ยก็ควรจะผลักดันนโยบายเรื่องของการจัดการขยะ แล้วก็ ปฏิบัติตามหลักการที่ถูกต้องตามวิทยาศาสตร์ ซึ่งอันนี้มันเป็นปัญหาที่ใหญ่มาก แล้วคนเล็กๆอย่างเราจะทำอะไรได้บ้าง ก็ คือคิดทุกครั้งก่อนซื้ออะไร แล้วก็ใช้สิ่งนั้นให้คุ้มค่าที่สุด อาจจะนำกลับมาใช้ใหม่ใช้ซ้ำอะไรก็แล้วแต่ และเมื่อหมดอายุขัยของมันก็จัดการ ทิ้งอย่างถูกต้องค่ะ
นะครับก็เรียกว่าใช้ให้คุ้มค่ากันเลยทีเดียวนะครับแล้วมีอีกคำถามหนึ่งครับผมเคยได้ยินคำว่าการแปลงสภาพขยะครับพี่เดซี่การแปลงสภาพขยะเนี่ยเป็นยังไงล่ะครับ
การแปลงสภาพขยะหรือคำว่า upcycle เนี่ยก็ คือเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับขยะ ซึ่งอาจจะนำมาใช้ประโยชน์เองก็ได้หรือว่านำไปขายได้ด้วยซ้ำไปแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำตัวอย่างง่ายๆกันก่อนนะคะ
ก็ดีนะครับก็จะได้เป็นการใช้เวลาว่างนะครับให้เกิดประโยชน์แล้วก็นำสิ่งของต่างๆเนี่ยกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดเลยอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในวันนี้เนี่ยครับมีอะไรบ้างครับ
แกนกระดาษทิชชู่ค่ะ ลูกตาปลอม แผงไข่ ดินสอยางลบหรือปากกา กรรไกร กาว สีอะคริลิก พู่กัน จานสี แล้วก็แก้วน้ำสำหรับล้างพู่กันค่ะ
และตอนนี้ครับเราก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆพร้อมแล้วนะครับพี่เดซี่จะพาพวกเรามาประดิษฐ์อะไรกันครับ
ก็ตัวอย่างที่เราทำกันในวันนี้นะคะก็เป็น ตุ๊กตารูปสัตว์ต่างๆค่ะจากแกนกระดาษทิชชู่ขั้นตอนแรกเลย
อ๋อ ขั้นตอนแรกเลยมา
เราก็หยิบ แกนกระดาษทิชชู่ของคุณมา
คนละหนึ่งชิ้นนะครับ
เราจะทำอะไรกับสิ่งนี้ดีก็คิดกันก่อน แล้วก็ถ้า พับ แกนกระดาษทิชชู่ลงมามันก็จะหน้าตาคล้ายๆหู
งั้นผมพับตามเลยแล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ อันนี้หน้าตาเหมือนอะไรนะ แอบหน้าตาเหมือนนกฮูกนะเนี่ยเพราะว่านกฮูกมีขนที่หัวที่ลักษณะคล้ายใบหูค่ะ
โอ้ต้องใช้จินตนาการดูกันมากๆเลยนะครับถ้าอย่างนั้นดูอันนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็แอบเหมือนสุนัขจิ้งจอกนะครับเหมือนไหมครับ
เหมือนอยู่ค่ะ
เหมือนใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นอันนี้ผมทำสุนัขจิ้งจอกแล้วกันแบบนี้เสร็จหรือยังครับ
ยังค่ะ
ยังใช่ไหมครับตกใจหมดเลยนึกว่าเสร็จแล้วนะครับเพราะว่าสัตว์ของเราเนี่ยยังไม่มีแขนยังไม่มีขาใช่ไหมครับ
เอาจริงๆถ้าจะจินตนาการก็คิดว่าเสร็จได้แล้วนะคะแต่ว่าเรายังไปต่อได้
โอเคครับงั้นเราต่อกันดีกว่าครับใช้อะไรต่อ
แล้วก็จะมี กระดาษแข็งที่ เหลืออยู่เนี่ยอันนี้คือตัดมาจาก ส่วนที่เหลือ
ก็
แล้วก็เราก็สามารถวาดแขนวาดขาวาดปีกของสัตว์ของเราได้ ของเดซี่เป็นนกฮูกนะคะก็จะวาดเป็นปีกแล้วกันค่ะ
ปีกอ๋อของผมเป็นสุนัขจิ้งจอกผมก็ขอวาดเป็นปีกด้วยได้เหมือนกันนะฮะ
สุนัขจิ้งจอกบินค่ะ
<laughs> โอเคครับงั้นผม วาดแขนขาก่อนแล้วกัน ขามต้องยาวขนาดไหนเนาะแล้วแต่จินตนาการเลยใช่ไหมครับ
แล้วแต่เลยค่ะ
มาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
ของพี่เดซี่ได้ปีกออกมาแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็น จะงอยปากของเขาค่ะ
แขนผมเสร็จแล้วต่อไปผมก็จะทำ จะงอยปาก <laughs> โอ้ยต้องทำหาง
ใช่แล้วต้องทำหางให้เขา
หาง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 
ต้องเคยเห็นหางหรือเปล่าไม่ใช่
คนละเพลงนะครับเสร็จแล้วครับหางกับแขนครับ
ได้หางได้แขนมาละ
ครับ
สุนัขจิ้งจอกก็มีหน้าแหลมๆใช่ไหมครับ คล้ายๆกับหลุมที่เราใส่ไข่นั่นเอง เราก็ตัดออกมาสักครึ่งหลุมค่ะ
ครึ่งหลุมนะครับ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็เอาสิ่งของเหลือใช้นะครับ เอามาประดิษฐ์กันได้ดีกว่าไปทิ้ง
แต่ในวันนี้เราจะมาทำเป็นศิลปะกัน
ได้ไหมครับหรือต้องตัดมุมมันไหม
ได้อยู่นะคะ
ได้แล้วใช่ไหมครับ
ลองแปะลงไปบนหน้าเขาว่ามันประกบกันดีหรือเปล่า พอได้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทาสีกันเลยค่ะ
เอาละครับและตอนนี้นะครับเราก็ลงสีเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามแบบนี้เลยต่อไปเราก็จะมาถึงขั้นตอนการ
ประกอบร่างค่ะ
ประกอบร่างครับผมเริ่มจากยังไงดีครับ
โดยที่ ใช้ปืนกาวร้อนหรือว่าถ้าที่บ้านไม่มีก็คือใช้กาวตาช้างก็ได้ แต่ว่าเด็กๆอย่าทำเองนะ ให้พ่อแม่ผู้ปกครองหรือคุณครูช่วยทำ เพราะว่า
ครับผม
ในกรณีของกาวร้อนเนี่ยมันจะร้อนจริงๆ แล้วก็กาวตาช้างมันจะเหนียวติดมือมาก
ชื่อกาวร้อนแต่เวลาทำเนี่ยต้องทำด้วยใจเย็นๆนะครับผม นี่ผมก็ลุ้นไปด้วยนะครับ ได้นะได้นะ ฝั่งไหนครับอันนี้
ฝั่งขวาค่ะ แล้วก็ แปะลงไปเลยค่ะ
อ๋อตอนนี้เราได้ปีก
นี่ได้ปีกเขาแล้ว
2แล้วต่อไปทำอะไรต่อดี
จะงอยปากของเขาค่ะ
ทำปากครับเดี๋ยวนกเราจะได้มีปากไว้เอาไว้ร้องส่งเสียงร้องได้นะครับ
แต่เอ๊ะเหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งคะ
อันนี้เหรอผมว่าน่าจะขาด ตา
ใช่แล้วเพราะว่า
อ๋อ
ฮอนกฮูกตาโตค่ะ ขาดตาไม่ได้ ขอบิ๊กอายเลยค่ะ ขอบคุณครับพี่เต้
โอ้น่ารักอ่ะ
นี่
นี่นะครับ นกฮูกของพี่เดซี่นะครับมา
เสร็จแล้วก็มาต่อด้วยสุนัขจิ้งจอกค่ะ
สุนัขจิ้งจอกของพี่เต้บ้างดีกว่านะครับผม
ระวังร้อนนะคะ
ครับผม อยู่แล้วครับ
โอเคค่ะต่อด้วย เอาแขนหรือหางก่อนดีแขน
แขน แขนก็ได้ครับ โอเคต่อไปก็หางครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับแต่ว่าตอนนี้ ยังขาดตาอยู่ครับ
อ่า
เดี๋ยวสุนัขจิ้งจอกมองไม่เห็นทางนะครับ หนึ่งกาวติดมือครับพี่เอซี่แปะเข้าไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่จิ้งจอกของพี่เต้นะครับผมรู้สึกภาคภูมิใจมากเลยนะครับว้า น่ารักมากเลยอย่างนี้
เนาะ
นี่ครับแล้วก็เป็นนกของพี่เดซี่นะครับแบบนี้เนี่ยถ้า เราทำกันแบบหลายๆตัวทำแบบเยอะๆเยอะๆเนี่ยก็คงจะเอาไว้เล่านิทานให้กับเด็กๆฟังกันได้อย่างสนุกสนานเลยนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Do It Your Science ของเราในวันนี้นะครับ เราก็ได้นำเอาสิ่งของที่เหลือใช้นะครับนำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ แน่นอนว่าได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ แล้วก็ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช้จินตนาการของเรานะครับบรรเลงสร้างตุ๊กตาเหล่านี้ออกมานะครับผมให้ได้ความสวยงามตามจินตนาการของเราเลยนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าสิ่งของบางอย่างเนี่ยที่เราเห็นว่า อาจจะไม่มีประโยชน์แล้วเราก็อาจจะเอากลับมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ใช้ให้คุ้มค่าเลยทีเดียวครับก็จะได้เป็นของเล่นน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ
พี่เรซี่ตื่นเต้นจังเลยอยากเห็นว่าน้องๆที่บ้านจะสร้างสรรค์อะไรจะใช้วัสดุอะไรและทำอะไรออกมานะคะไม่จำเป็นว่าต้องทำตามเราก็ได้แต่ว่า อยากเห็นว่าใครจะ create ขนาดไหนค่ะ
โอเคครับก็ถ้าอย่างนั้นก็แล้วก็อย่าลืมส่งผลงานของตัวเองเนาะหลังจากที่ได้สร้างผลงานเกี่ยวกับแกนกระดาษทิชชู่หรือสิ่งของอะไรก็แล้วแต่นะครับถ่ายรูปส่งมาได้เลยนะครับในแฟนเพจ NSM Thailand ของเรานั่นเองนะครั้บผมเอาผลงานมาอวดมาชมกันนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เดซี่มากๆนะครับที่สอนเรา
ใช่แล ว ขอบคุณค่ะพี่เต้ขอบคุณน้องๆที่บ้านนะคะ
สนุกสนานมากๆเลยนะครับและในครั้งหน้านะครับ Do It Your Science จะพาทุกคนไปหรรษากับโลกของวิทยาศาสตร์ด้วยอะไรเนี่ยก็จะต้องติดตามชมกันให้ดีนะครับสำหรับวันนี้พี่เต้แล้วก็พี่เดซี่นะครับต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ